ถ้าเราจะถามว่าอะไรคือการบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด คำตอบคือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม การปฏิบัติธรรมชอบยิ่ง การปฏิบัติตามธรรมอยู่ เช่นนี้จึงเป็นการบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด ดังพระสูตรตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้กล่าวกับพระอานนท์เมื่อครั้งใกล้ดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ท่านได้ให้พระอานนท์จัดตั้งที่นอนระหว่างต้นสาละคู่ เกิดเหตุอัศจรรย์ ดอกสาละผลิผิดฤดูกาล โปรยลงที่พระสรีระของพระตถาคต ยังมีดอกมัณฑารพ จุนไม้จันทน์ ดนตรีประโคมขึ้น ล้วนแต่เป็นของทิพย์ ได้ตกลงและบรรเลงขึ้น เพื่อเป็นการบูชาตถาคต จากนั้นพระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ได้รับการสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือ บูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์ เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ดังนี้ ดังนั้นการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ จึงเป็นการบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด ถ้าเราจะถามว่าเราประพฤติธรรมเพื่ออะไร คำตอบคือเราประพฤติธรรมเพื่อสำรวมกายใจ เพื่อละวาง เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับสนิทซึ่งทุกข์นั่นเอง ดังพระสูตรตอนหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงคนให้นับถือ มิใช่เพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร มิใช่เพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะ และเสียงสรรเสริญ มิใช่เพื่ออานิสงส์จะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือเพื่อค้าลัทธิอื่นใดให้ล้มลงไป และมิใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ หามิได้ ภิกษุทั้งหลาย ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อละ เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสนิทซึ่งทุกข์แล ดังนั้นเราประพฤติธรรม แท้จริงแล้ว เราประพฤติเพื่อสำรวมกายใจ เพื่อละวาง เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับสนิทซึ่งความทุกข์นั่นเอง